อีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ในปี 2026 เนี่ย เรากำลังจะฉลองครบรอบ 100 ปีของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่ง ที่ถ้ามองย้อนกลับไป มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายนะครับ แต่มันพลิกโฉมความเข้าใจเรื่องการฟื้นฟูร่างกายไปเลย
ใช่เลยค่ะ
อยากให้ลองนึกภาพตามกันนะครับ ปี 1926 ชายคนหนึ่งชื่อโจเซฟ พิลาทิส เขากำลังยืนมองผลงานชิ้นโบแดงของเขาอยู่ มันเป็นโครงไม้ใหญ่ ๆ มีสปริง มีรอก มีสายรัด
ดูแวบแรกนี่เหมือนเครื่องทรมานเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เหมือนเครื่องทรมานจากยุคกลางมากกว่าอุปกรณ์ฟิตเนสซะอีก แต่ลึกๆแล้วเขารู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย มันมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนโลกได้ เขาเรียกมันง่ายๆว่า Reformer
ค่ะ และการเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือการเข้าไปสำรวจเรื่องราวเบื้องหลังเจ้าเครื่องที่ดูน่ากลัวชิ้นนี้กันเนี่ยแหละค่ะ ว่ามันมาจากไหน ปรัชญาของผู้สร้างคืออะไร แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นรากฐานสำคัญของแนวคิดเรื่องความแข็งแรงและสุขภาวะมาได้จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเราจะมาค้นหาคำตอบจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รับมากันค่ะ
พอได้ยินเรื่องราวของเครื่อง Reformer แล้วก็อดสงสัยไม่ได้เลยนะครับ ว่าคนที่คิดค้นเครื่องหน้าตาแปลกๆ แบบนี้ขึ้นมาได้ เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ เรามาเริ่มจากตัวตนของผู้สร้างกันเลยดีกว่าครับ
จุดนี้น่าทึ่งมากเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องราวของโจเซฟ พิลาทิสเนี่ยไม่ได้เริ่มจากความเป็นสุดยอดนักกีฬาเลย
อ้าวเหรอครับ
ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ในวัยเด็กเขาเป็นเด็กที่ร่างกายอ่อนแอมาก ป่วยเป็นทั้งโรคหอบหืด
ครับ
แถมยังมีโรคกระดูกอ่อนอีก ซึ่งทำให้กระดูกเปราะบางแล้วก็เติบโตผิดปกติ คือเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ติดลบเลยด้วยซ้ำค่ะ
โห จากเด็กขี้โรคมาเป็นคนที่สร้างการปฏิวัติวงการสุขภาพได้นี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ ในข้อมูลมีบอกไหมครับว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของเขา
มันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวนะคะ แต่เป็นกระบวนการของการไม่ยอมแพ้ คือเขาเปลี่ยนความเจ็บป่วยของตัวเองให้กลายเป็นแรงผลักดัน เขาเริ่มศึกษาทุกอย่างที่เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ อ่านตำรากายวิภาคศาสตร์อย่างละเอียด
ครับ
ไปจนถึงศาสตร์การเคลื่อนไหวโบราณอย่างโยคะ แล้วก็นำความรู้ทั้งหมดมาลองผิดลองถูกกับร่างกายตัวเอง พัฒนารูปแบบการฝึกของตัวเองขึ้นมาอย่างเข้มข้น
จนกระทั่ง
จนกระทั่งเขาสามารถเปลี่ยนจากเด็กชายขี้โรค กลายเป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่งชนิดที่ว่าน่าเกรงขามเลยทีเดียวค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ มีบันทึกไว้ด้วยว่าเขาเก่งกาจขนาดที่เคยไปเป็นผู้ฝึกสอนการป้องกันตัวให้กับตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ด
หอ
แถมยังเคยเป็นนักแสดงโชว์พละกำลังในละครสัตว์อีกด้วยนะคะ
ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยนะครับ แต่นี่คือเรื่องจริง แล้วเรื่องราวของเขามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแรงจูงใจเบื้องหลังการประดิษฐ์ของเขาบ้างครับ
มันบอกทุกอย่างเลยค่ะ เพราะเขาเคยผ่านจุดที่ร่างกายอ่อนแอที่สุดมาแล้ว เขาจึงเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องมันมีพลังในการเยียวยาได้มากแค่ไหน เป้าหมายของเขาจึงไม่ใช่แค่การสร้างกล้ามเนื้อสวยๆ แต่มันคือการคืนพลัง คืนการควบคุมร่างกายให้กับผู้คน ช่วยให้พวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ เหมือนกับที่เขาเคยทำได้สำเร็จมาแล้วนั่นเองค่ะ
พอเข้าใจที่มาที่ไปของคนสร้าง แล้วก็ยิ่งทำให้อยากรู้เลยครับว่า ไอเดียเบื้องหลังเจ้าเครื่อง Reformer นี้มันคืออะไรกันแน่ เขานำมันไปเปิดตัวที่อเมริกาครั้งแรก คนที่นั่นมีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ
เขาย้ายไปเปิดสตูดิโอที่นิวยอร์กค่ะ ซึ่งลูกค้ากลุ่มแรก ๆ ที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาทำกลับไม่ใช่นักกล้ามนะคะ
อ้าว แล้วเป็นใครครับ
เป็นกลุ่มนักเต้นบัลเล่ต์นักกีฬา แล้วก็คนที่ต้องการทำกายภาพบำบัดค่ะ คนกลุ่มนี้เขาเข้าใจเรื่องร่างกายอย่างดี แล้วพวกเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าเครื่องนี้มันพิเศษ
ครับ
สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการออกกำลังกายอื่น ๆ ในยุคนั้น คือสิ่งที่เรียกว่า แรงต้านที่แม่นยำและควบคุมได้จากสปริง แทนที่จะเป็นการยกน้ำหนักทื่อ ๆ แบบเดิม ๆ
แรงต้านที่แม่นยำและควบคุมได้ ฟังดูเป็นเทคนิคเฉพาะทางมากเลยนะครับ มันทำงานต่างจากการยกเวททั่ว ๆ ไปยังไงครับ
ต่างกันมากค่ะ การยกดัมเบลคือการสู้กับแรงโน้มถ่วงตรงๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่สปริงของ Reformer ให้แรงต้านที่สม่ำเสมอ ตลอดการเคลื่อนไหว ทั้งตอนยืดออกและก็ตอนดึงกลับ มันบังคับให้เราต้องใช้กล้ามเนื้อในการควบคุมตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ตอนออกแรง แต่รวมถึงตอนผ่อนแรงด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ และถ้าจะให้เข้าใจแก่นแท้ของมันจริง ๆ เราต้องมองให้ลึกลงไปที่ปรัชญาเบื้องหลัง ซึ่งก็คือหลักการ 6 ข้อที่เป็นหัวใจของพิลาทิสเลยค่ะ นั่นก็คือการควบคุม สมาธิ การหาศูนย์กลาง ความลื่นไหล ความแม่นยำ และการหายใจ
หลักการเยอะเหมือนกันนะครับ แต่มีอยู่คำหนึ่งที่ผมได้ยินบ่อยมาก คือ centering หรือการหาศูนย์กลาง ในทางปฏิบัติบนเครื่อง Reformer มันหมายถึงอะไรครับ มันคือการเกร็งหน้าท้องหรือเปล่า หรือมีอะไรมากกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือมันมีอะไรมากกว่าแค่การเกร็งหน้าท้องเยอะเลย คำว่า center หรือที่พิลาทิสเรียกว่า powerhouse เนี่ย หมายถึงกลุ่มกล้ามเนื้อทั้งหมดบริเวณลำตัว
ครับ
ตั้งแต่ช่วงล่างของซี่โครงไปจนถึงสะโพก ทั้งด้านหน้า ด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง ปรัชญาของเขาคือ การเคลื่อนไหวทุกอย่างในร่างกายควรจะเริ่มต้นมาจากศูนย์กลางที่แข็งแกร่งนี้
เหมือนเป็นแกนกลาง
ใช่ค่ะ เหมือนกิ่งก้านของต้นไม้ที่แผ่ออกไปจากลำต้นที่มั่นคง เครื่อง Reformer ถูกออกแบบมาให้เราต้องเปิดสวิตช์ Powerhouse นี้อยู่ตลอดเวลา เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะขยับแขนหรือขา มันคือการสร้างความมั่นคงจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ แล้วอีกคำละครับ flow หรือความลื่นไหล อันนี้มันต่างจากการเคลื่อนไหวช้าๆ หรือออกกำลังกายแบบอื่นยังไงครับ
Flow คือผลลัพธ์ของการนำหลักการข้ออื่น ๆ มารวมกันค่ะ เมื่อเรามีสมาธิ มีการควบคุมที่ดี หายใจได้ถูกต้อง และเคลื่อนไหวจากศูนย์กลางที่แข็งแรง การเคลื่อนไหวของเราจะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแบบไหนครับ
จากการทำท่าหนึ่งแล้วหยุดแล้วไปอีกท่าหนึ่ง มันจะกลายเป็นการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องเหมือนการเต้นรำเลยค่ะ ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดที่สะดุด มันคือความสง่างามในการใช้พลัง มีบันทึกที่บรรยายภาพตอนโจเซฟสาธิตการใช้งานเครื่องด้วยตัวเองไว้ว่า เขาเคลื่อนไหวได้ลื่นไหลและดูสบายมาก
ครับ
จนซ่อนความพยายามและความแข็งแกร่งมหาศาลที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวนั้นไว้ได้อย่างแนบเนียน นี่แหละค่ะ คือความหมายที่แท้จริงของ slow คือการทำให้เรื่องยากดูง่าย
มันคือการหลอมรวมร่างกายและจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันผ่านการเคลื่อนไหวอย่างแท้จริง
ถูกต้องค่ะ
พอเข้าใจปรัชญาเบื้องหลังแล้ว มันทำให้เครื่อง Reformer ดูมีความหมายมากกว่าแค่เครื่องออกกำลังกายจริง ๆ ครับ แล้วในแง่ของผลลัพธ์ล่ะครับ มันเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้จริง ๆ ขนาดไหน
ในข้อมูลมีกรณีศึกษาที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่หลายกรณีเลยค่ะ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าวิธีการของเขาส่งผลกระทบที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนได้ยังไง
น่าสนใจครับ ลองยกตัวอย่างเคสแรกให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เอกคนหนึ่ง เธอได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าอย่างรุนแรง จนหมอบอกว่าอาจจะกลับไปเต้นไม่ได้อีก
โอ้โห อาชีพของเธอกำลังจะจบลงเลย
ใช่ค่ะ แต่แทนที่จะยอมแพ้ เธอหันมาฟื้นฟูร่างกายด้วยเครื่อง Reformer แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่เพียงแต่เธอจะกลับมาเดินและเต้นได้อีกครั้ง แต่ความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของเธอกลับดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ดีกว่าเดิม หมายความว่ายังไงครับที่ดีกว่าเดิม
เพราะเครื่อง Reformer บังคับให้เธอต้องเรียนรู้การใช้กล้ามเนื้อทั้งร่างกายอย่างสัมพันธ์กัน ไม่ใช่แค่ขาและข้อเท้า เธอค้นพบความแข็งแกร่งจาก Powerhouse ที่เราคุยกันไปทำให้การเคลื่อนไหวของเธอมีพลังและสื่ออารมณ์ได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่การซ่อมแซมส่วนที่พัง แต่มันคือการสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่ให้ดีกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่สะท้อนหลักการเรื่อง precision และ control ได้ชัดเจนที่สุดค่ะ
สุดยอดเลยครับ จากนักเต้นที่ใช้ร่างกายเป็นอาชีพ มาสู่คนธรรมดาอย่างเราๆบ้างล่ะครับ อย่างพนักงานออฟฟิศที่นั่งทำงานทั้งวัน วิธีของพิลาทิสจะช่วยได้เหมือนกันไหมครับ
มีอีกกรณีศึกษาหนึ่งที่ตรงกับที่คุณถามเลยค่ะ เป็นเรื่องของพนักงานออฟฟิศที่นั่งหลังค่อมหน้าคอมพิวเตอร์มาหลายปีจนมีอาการปวดหลังเรื้อรัง
ครับ
บุคลิกก็เสียไปด้วย
ใช่ค่ะ เขาก็เลยเริ่มฝึกกับเครื่อง Reformer และสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่ยั่งยืน การฝึกสอนให้ร่างกายของเขารู้จักตำแหน่งที่ถูกต้องอีกครั้ง บุคลิกของเขาดีขึ้น หลังตรงขึ้น และที่สำคัญคืออาการปวดหลังที่เคยรบกวนชีวิตมานาน ก็ค่อยๆ หายไปจนหมด
เคสนี้ดูเหมือนจะจับต้องได้กับคนส่วนใหญ่เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าพิลาทิสไม่ใช่แค่สำหรับนักกีฬา หรือคนที่บาดเจ็บ แต่มันคือการปรับจูนร่างกายที่เสียสมดุลไปจากการใช้ชีวิตประจำวัน ให้กลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้ง
เป็นการต่อสู้กับผลกระทบของไลฟ์สไตล์ยุคใหม่โดยตรงเลย
ใช่เลยค่ะ ของอดีตทหารผ่านศึก
ใช่ค่ะ กรณีนั้นไปไกลกว่าเรื่องร่างกายไปอีกขั้นหนึ่งเลย ทหารคนนี้กลับมาจากสงครามพร้อมกับบาดแผลทั้งทางกายและทางใจ เขาต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดทางร่างกาย และความรู้สึกที่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยจากภาวะ PTSD
อืม
แต่การฝึกบนเครื่อง Reformer ที่ต้องใช้สมาธิและการควบคุมอย่างสูงสุด ได้มอบบางสิ่งที่เขาคิดว่าสูญเสียไปตลอดกาลในสนามรบคืนมา
คืออะไรครับ
คือความรู้สึกมั่นคง และการได้กลับมาเป็นผู้ควบคุมร่างกายและจิตใจของตัวเองอีกครั้งค่ะ ทุกการเคลื่อนไหวที่ทำได้สำเร็จคือชัยชนะเล็กๆ ที่ช่วยเยียวยาบาดแผลในใจของเขา
ฟังทั้ง 3 เคสแล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมวิสัยทัศน์ของเขาถึงไปได้ไกลขนาดนั้น มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ฟิตเนสจริงๆ
ค่ะ
แต่มันครอบคลุมไปถึงการฟื้นฟูร่างกายและเยียวยาจิตใจด้วย ซึ่งเป็นแนวคิดที่ล้ำสมัยมากสำหรับยุคนั้น
ใช่เลยค่ะ เขาไม่ได้มองว่าสิ่งที่เขาทำคือคลาสออกกำลังกาย เขามองว่ามันคือการปฏิวัติสุขภาพ เขามีภาพที่ชัดเจนมากในหัวว่า ในอนาคต คนทุกเพศทุกวัย ทุกระดับความสามารถทางร่างกาย จะได้รับประโยชน์จากวิธีการของเขาเพื่อสร้างความแข็งแรง สุขภาพที่ดีและความมีชีวิตชีวาในชีวิตประจำวัน
และเขาเชื่อสุดหัวใจว่าเครื่อง Reformer นี่แหละคือกุญแจสำคัญ ถูก
ต้องค่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูไปสู่อนาคตที่ว่านั้น
แล้วมรดกที่เขาทิ้งไว้จนถึงทุกวันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ มันยังคงเหมือนเดิมกับที่เขาคิดไว้เมื่อ100 ปีก่อนไหม
สิ่งที่น่าสนใจมากคือ แม้ว่าตลอด100 ปีที่ผ่านมา ดีไซน์ของเครื่อง Reformer จะถูกปรับปรุงให้ดูทันสมัยขึ้น ใช้วัสดุที่ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
แต่แก่นแท้และหลักการพื้นฐานที่โจเซฟวางรากฐานไว้ยังคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย
แสดงว่าหัวใจของมันไม่ใช่ตัวเครื่องจักร แต่เป็นปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังสินะครับ
ของเขาระบุไว้ว่า เป็นร่างกายที่ดีขึ้น จิตใจที่ดีขึ้นและชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
นี่คือปรัชญาแบบองค์รวมที่ลึกซึ้งมาก ซึ่งถูกถ่ายทอดออกมาผ่านอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวได้อย่างน่าทึ่ง มันบอกเราว่า ถ้าเราสามารถควบคุมร่างกายของเราได้ เราก็จะสามารถควบคุมชีวิตของเราได้ดีขึ้นเช่นกัน
และ 100 ปีต่อมา วิสัยทัศน์ของเขาก็กลายเป็นจริงอย่างสมบูรณ์ ทุกวันนี้เราเห็นสตูดิโอพิลาทิสที่มีเครื่อง Reformer ตั้งอยู่แทบจะทั่วทุกมุมโลก จากการเจาะลึกของเราในวันนี้ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการต่อสู้กับปัญหาสุขภาพส่วนตัวของคนคนหนึ่ง สามารถจุดประกายให้เกิดการประดิษฐ์ที่ปฏิวัติวงการได้อย่างไร
ค่ะ
ซึ่งรากฐานของมันไม่ได้ตั้งอยู่บนกลไกทางวิศวกรรมที่ซับซ้อน แต่ตั้งอยู่บนปรัชญาที่ลึกซึ้งของการเคลื่อนไหวอย่างมีสตินั่นเอง
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันค่ะ ในข้อมูลที่เราได้คุยกันมา มีประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมากคือเครื่อง Reformer บังคับให้ผู้ใช้ต้องอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่
ครับ
ในโลกยุคนี้ที่ชีวิตเราเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนทางดิจิทัลตลอดเวลา เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ ข้อมูลข่าวสารที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน จนเราแทบไม่มีเวลาได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ มันน่าคิดนะคะว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรจากปรัชญาอายุเกือบ100 ปีนี้ ที่เรียกร้องให้เรากลับมาใส่ใจกับร่างกายของตัวเองอย่างแท้จริง และรับรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างจิตใจกับกล้ามเนื้อทุกส่วนอย่างเต็มที่ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แค่ชั่วโมงเดียวต่อวันก็ตาม